ครับวัดเทวีเตี้ยครับวัดการนครนายก กำลังติดตามชม
เอ๊ะ
พี่น้องมาจากลพบุรีครับเดี๋ยวคืนวันที่ 28 วัดศรีทอง 30 วัดใจใหญ่ครับพี่น้องอำเภอเมืองลพบุรี เฮ้ยหยุดนี่
แล้วไป
เจ้าพอรับดาบคมคม
เฮ้ย เป็นไง เดี๋ยวมึงต้องเจอเพื่อนกู
ไม่มีความรู้สึกครับ
ไป ไปเด้ ไปมันอะ
ไปโรงพยาบาล
หายเป็นไรอะเฮ้ย
เหมือนจะมีเลือดออกครับ
น้ำอะไรอะ โอ้โห มึงทำเพื่อนกูไอ้ข้าชั่ว
และแล้ว คุณเวลาเฮ้ยครับ ครับ อ้าวเฮ้ คืนนี้แสดงพี่น้องได้ชมในท้องเรื่อง สุดแค้นแสนรักเนี่ยครับ ท่านสมานบุญจันทร์จากเรื่องเล่าเช้านี้ เนี่ยครับเอาแล้วครับ
ไอ้พ่อมหาราช
ออกมาได้แล้วครับ
มึงกล้า เลี้ยงสามีสู่ขอเมียรักพวกเราเฉย ถ้าอยากได้แล้วก็ฆ่าศพกูสุไปเราไปก่อน
ออกมาด้วย
ตอนนี้ลูกหลานใครครับ ผู้หญิงครับใส่เสื้อสีชมพู ยืนอยู่ตรงหน้าพิพาทครับลูกหลานใครมารับครับ เนี่ยครับ
นี่หรือช่วยเรา ประมุขแห่งพม่าเหนือ ฝีมือ
ลูกหลานใครครับ
ก็ไม่คิดอะไร กับพวกทหารที่อยู่ปลายแถว แล้วอย่างนี้ ท่านจะปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ได้อย่างไร อย่าว่าแต่ผู้คนเลยช่วยเลย แม้แต่คนที่เจ้ารัก อัครเทวี เจ้าก็ไม่สามารถ ที่จะปกป้องและรักษานางไว้ได้ ถ้าเช่นนั้น เร่งบอกข้าพเจ้ามาเถอะ ว่าในเวลานี้ อัครเทวีนางอยู่ที่ไหน เดี๋ยวข้า จะเสด็จไปรับนางด้วยตัวข้าเอง
อยากรู้เลย ว่าอัครเทวี อยู่ที่ไหน ถ้าอยากรู้ เอียงหูมานี่สิวะ
ขอไปชื่อใจแล้วออกมาที่
เฮ้ย
มาแล้ว อัครเทวีก็เห็นหนีก็ชเวลอง
อัครเทวี
เข้ามาขวางเอาไว้
อัครเทวี คุณพี่ช่วยค่ะ พี่มาที่นี่ได้ยังไง พี่บอกเจ้าแล้วใช่ไหม ไม่รอพี่มาในวังหลวง พี่หนีไปไหนก็ รีบหนีไปซะอัครเทวีพี่บอกไม่ได้หนีไป
ผมฉันเป็นห่วงเจ้าพี่
อัครเทวี
ผมฉันทิ้งเจ้าพี่ไม่ได้หรอกไหมคะ
ไม่ เจ้าสัญญากับพี่แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เจ้าจะไม่ยอมเป็นเมียใครทั้งนั้น ต่อให้แลกชีวิตของพี่ พี่ก็พร้อมยอมตายแต่เพียงอย่างเดียว ขอแค่เจ้าไม่ทิ้งพี่ก็พอแล้วอัครเทวี รีบหนีไปซะ
ผมฉันไม่ต้องห่วงไหมคะ ผมฉันขอเจรจาศึก
อัครเทวี
ด้วยตัวของฉันเองนะไหมคะ
ไม่อัครเทวี เจ้าสัญญากับพี่แล้ว อัครเทวี
เจ้าพี่
ส่งพักรับรางวัลด้วย
เจ้าพี่ทำแบบนี้ทำไม ทำไปเพื่ออะไรไหมคะ
อัครเทวี เจ้ามาได้เลย อีรัสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศพม่าเหนือ
เทวี
ถ้าเช่นนั้น ที่มามหารามิน ขอเจรจากับเจ้า เป็นการส่วนตัวด้วยสักครู่จะได้หรือไม่
อัครเทวี
การที่พี่
อัครเทวี
ต้องยกกองทัพมาในครั้งนี้ พี่ไม่ต้องการ ชีวิตของใครคนทหารต้องมาล้มตาย พี่ไม่ต้องเกิดให้การ เกิดการนองเลือดนองเนื้อขึ้น แต่สิ่งที่ต้องการอย่างเดียวนั่นก็คือเจ้า พี่ต้องการเจ้าอัครเทวี เพื่อไปประดับอยู่บนยอดชัยมงกุฎของพระธรรมาได้ ไปกับพี่เลยน้อง
เจ้าพี่หยุดพูดเลยนะคะ
อย่าไปยอมมันนะอัครเทวี
เจ้าพี่ก็รู้อยู่แก่ใจ
อัครเทวี
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ ผมฉันเป็นเมีย ของเจ้าพี่ชเวลอง ผมจะทำแบบนั้นไม่ได้เลยนะคะ
ถ้าเจ้าทำไม่ได้ หรือหากว่าเจ้าไม่ยอมพี่ พี่จะฆ่าไพร่พลทหารให้ตายทั้งหมด หรือแม้แต่ชีวิตชเวลอง และจะไม่ได้ยินแม้แต่เสียงสุนัขที่มันเห่าหอน
อัครเทวี พี่สัญญากับพี่แล้ว อย่าไปเชื่อคำพูดมัน พี่ยอมตายพี่ยอมตาย
มึงจะให้หรือไม่ให้ต้องบอกให้หายปวดหัว
ฆ่าเลย ฆ่าเลย
อย่าทำแต่กล้ากลัวกลัว
อัครเทวี
คิดทำตัวต่อต้าน ถ้าไม่ให้ต้องเกิดปัญหา จำเป็นต้องฆ่า ทุกคน
ฆ่าเลย
ต้องเป็น ทีไม่มีเหตุผลถ้าไม่ยอมจำนน ผู้นั้น ไม่มีลูก
อย่าไปยอม
ไม่กอดนอนขอเมียมึงก่อน แล้วกัน
กูไม่ให้มึง ปล่อยพระเทวีเดี๋ยวนี้ปล่อยได้ อัครเทวี ฉันสัญญากับพี่แล้ว
หน้าผัวรัก หัวใจ สลด
อยู่ที่พี่มา
มันสุดระทด
อย่าทำแบบนั้น
ใจ ท้อ ต้องถึงครา น้ำตาคอ สุดใจเอ่ยขอ
อย่าทำแบบนั้น
ต้องละเล
มึงห้ามเลยทำไม
โอ้ผัวรัก
กูไม่ยอม กูไม่พระเทวีแล้วไม่ยังมึง
บังคับ ลีลา
พระเทวี
ยอมทำเพื่อผัว เพื่อผัวเขา นึกเวทนา ผัวนั้น ต้องตัดใจ แล้วผัวจะ ยอมแม่ผัวด่า ประจาน
เฮ้ย พูด
พี่
เลย
อย่าทำแบบนั้น ฉันสัญญากับพี่แล้วพระเทวี นี่เจ้าเป็นเมียของประมุขสิ่งใดไม่ถูกอย่าทำ คนจะชี้หน้า ด่าประนามเขา จะเหยียบย่ำเย้ยหยัน ต้องรักตัว รักตน อย่าไปยอม ไอ้คนสิ้นคิด ถ้าหากเจ้าพลาดหลังผิดจะทำให้ชีวิต พลิกผัน ไอ้พวกใจโหด อำมหิต อย่าไป เป็นมิตร กับมัน
เจ้าตัดสินใจ นี่ ที่จะส่งเป็นพระมเหสีเกี่ยวกับทีของข้าเพราะฉะนั้น ขอเชิญพระมเหสีองค์ใหญ่ กลับสู่แผ่นดินพม่า
ฉันสัญญากับพี่แล้ว พี่รู้ว่าจะไม่ทำแบบนั้น เจ้าอย่าไปเชื่อมัน ไม่ ไม่อัครเทวีกลับมานี่อัครเทวีกลับมาหาพี่อัครเทวี ไม่ อัครเทวีกลับมานี่ กลับมาหาพี่อัครเทวี ไม่ อัครเทวี รักเอ่ยเคยรักฝากดวงใจ อัครเทวี เจ้าน้ำใจ รักใครจะไม่มั่นคง อัครเทวี พิษเอ่ยพิศวาสเจ้าตัดขาดแลเป็นคง รักกันไม่มั่นคง ลืมหัวลงแค่สิ้นแรง รักกูหมดคุณค่า โอ้เมียจ๋า มานายแล้วพิศวาสกลับระแวงเหมือนเมียแม่ แม้นน้ำใจ ต้องกลัวน้ำตาคลอ อกเราหนอไม่มีชะไหน ต้องช้ำเช่นเนื้อแดงชายมีความหมาย เหมือนไม่มี อัครเทวี เจ้ากลับมาหาพี่ก่อน พี่สัญญากับพี่แล้ว เมียเอ๋ยโอ้เมียรัก เจ้ามาผลักแค่เป็นผี จากไปไม่ไยดี เจ็บครั้งนี้แค่สิ้นแรงอาวรณ์จิตอ่อนไหว หมดอะไร ไรความหวัง รักแท้แลปิดทางหัวตังค่า รักไม่ตายเมียเอ๋ยแม่เมียเรา น้ำใจเจ้า ช่างโหดร้ายเกินกล้ำช้ำใจกายอกมาลายแค่สิ้นลม อัครเทวี เจ้ากลับมาหาพี่
ที่นี่อันตรายนะกลับเมืองก่อนพระค่ะ
รัก เอ่ย เลยลับไม่ กลับมา
สร้างความเสียใจกับพวงทัวร์
กรรมอำลา ถึงคราข้าต้องระทม เป็นแบบนี้หรือเปล่า พี่สัญญากับพี่แล้วอัครเทวีไม่อัครเทวี
สร้างความเสียใจกับเจ้าสีทอง
อัครเทวี
ทำใจไม่ได้ถึงกับเป็นลมครับ ดีนะแค่เป็นลมถ้าเป็นพายุ ยิ่งกว่านี้ครับ จาก